สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้เนี่ย มีสินค้าดีๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ ก็ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอ ปัญหาหลาย ๆ อย่างนะ อย่างเช่น อยากจะกินกาแฟดีๆ อะไรแบบเนี้ยก็กลัวเรื่องของ ตัวเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่าบางคนก็ไม่อยากออกไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันก็ถูกแก้ไขแหละ จริง ๆ ก็คือในเรื่องของกาแฟ กาแฟที่ว่านี้คือบางทีเราก็นิยมที่จะกินพวกกาแฟสดถูกปะ วันนี้ตัวเนี้ย Nescafe เนี่ยมีทำตัวนี้ออกมานะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟ ซึ่ง ตัวนี้จริงๆเนี่ยในรุ่นเขาจะมีรุ่นเป็นมินิหรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Experta นะครับ ขนาดมันจะใหญ่กว่าในเรื่องของความจุน้ำนะ ตัวนี้ข้อดีคืออะไรนี่ ให้ดู กาแฟ ของ Starbucks เลยนะ ปกติเนี่ยเวลาเราไปซื้อกาแฟ Starbucks เนี่ยมันก็แก้ว100กว่าบาทใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 25 บาทต่อแก้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มี 12 แคปซูล ราคานี่ประมาณ 200 ปลายๆนะครับ ตัวนี้ เขาก็เขียนเลยนะว่าใช้กับเครื่องตัวนี้เลย นะครับ ตัว Nescafe เนี่ยตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ Dolce Gusto นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวรุ่นมัน Dolce Gusto นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ เพราะว่าดูเหมือนมันไม่ได้อ่านเป็นลักษณะของภาษาอังกฤษนะอันเนี้ย นะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟ 100% อาราบิก้านะครับ เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ เพราะฉะนั้นเอสเปรสโซ่แก้วมันไม่ใหญ่มากนะครับ โดยช็อตต่อช็อตที่ใช้เนี่ย ตัวนี้เขาจะเขียนไว้ว่า อยู่ที่ประมาณ 30 มิลลิลิตรนะครับสำหรับตัวช็อตนี้ แล้วก็ ความเข้มอยู่ที่ระดับ 7 นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้แบบถึงที่สุดนะ แต่ตัวนี้ก็คือความเข้มระดับ 7 ก็เข้มพอสมควรแหละนะครับ เป็นลักษณะของ เริ่มต้นของ medium นะครับ เพราะข้างหลังก็จะเขียนอยู่ 7-9 นะครับ ประมาณนี้ ในกล่องนี้มี 12 ช็อตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ประมาณนั้น ตัวนี้เนี่ยเขาจะ มีกำกับมาด้วยนะครับ ด้านบนนี่ตัวนี้ ก็จะบอกนะครับว่าใช้กับแก้วเนี่ยที่จะใช้ก็คือกาแฟตัวนี้ 30 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ ระดับน้ำที่ใช้ก็คือขีดเดียว เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องนี้มันสามารถที่จะแบบกำหนดได้ครับว่า เราจะใช้ปริมาณน้ำเนี่ยที่จ่ายออกมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ว่าเราซื้อกาแฟแบบไหนอธิบายไปแล้ว ทีนี้ไปดูตัว body ของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า อันนี้packaging มันนะ หรูหราไฮโซหมาเห่าครับบอกเลย สวยดีนะ จริงๆ สวยสวยสวยใช้ได้นะครับ รุ่นนี้เป็น Experta นะอย่างที่ผมบอกแกะมาดูกันดีกว่า ข้างในให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็อันแรกเลย คู่มือนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นใบวารันตีนะหลายๆภาษานะครับ ประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวว่ากันอีกที แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ อยู่ในนี้เนี่ย บอกถึง ข้อมูลต่างๆในนี้ว่าตัวเครื่อง มีข้อพึงระวังในการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ ผมดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไม่มี นิดเดียวเองอะ่ะ จริง พูดถึงแค่ว่า แหล่งจ่ายไฟ เครื่องชงกาแฟตัวนี้มีระดับความสูงต่ำ 3,400 เมตรอะไรไม่เห็นมันจะเกี่ยวอะไรนะจริงๆ เนี่ย ภาษาไทยมีแค่ 2-3 หน้าเองนะ แต่นอกเหนือจากนี้ก็คือแบบหลายภาษามากนะครับ มาดูต่อ อันนี้แหละสำคัญ อันนี้เป็นคู่มือในการชงเลยครับว่า ในแต่ละช็อตเนี่ยคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างอันดับแรกเลยเนี่ย ตอนได้มาต้องทำอะไรนะครับ ก็คือเราจะล้างไอตัวระบบของการจ่ายน้ำก่อนนะครับ เพื่อให้ทางเดินของระบบน้ำที่จ่ายอยู่ข้างในมันสะอาดนั่นเองนะครับ โดยหลักก็คือเขาจะให้เราจ่ายน้ำทิ้งเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยรอบหนึ่ง แล้วก็ จ่ายน้ำร้อนเนี่ยออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะเป็นบอกถึงวิธีการใช้งานแล้วว่าจะชงยังไงเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆไม่ยากนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะ อยู่นี่นะ มี วิธีการชงหลายๆแบบนะ ทั้งที่เป็นเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่นะครับคาปูชิโน่เนี่ยถ้าเป็นคาปูชิโน่เนี่ยมันจะต้องมีแบบเนี้ย ในแพ็กเกจหนึ่งมี 12ช็อตใช่ไหมแต่พอเป็นคาปูชิโน่เนี่ยมันจะเหลือแค่6ช็อต เพราะว่า ไอ้12ช็อตที่ให้มาเนี่ยมันจะเป็นช็อตของนมนะครับกับช็อตของกาแฟ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่6ช็อตเท่านั้น นะครับประมาณนี้นะ ก็คือจริงๆเขาก็คือถ้าเป็นอเมริกาเป็นคาปูชิโน่เนี่ยเขาก็จะ ผสมช็อตนมก่อน แล้วก็ค่อยไปจ่ายช็อตกาแฟ แต่บอกเลยว่าภาพออกมาสวยมากนะ แต่ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเอสเปรสโซ่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีช็อตนมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เรามาดูกันครับว่า มันมีชิ้นส่วนประกอบอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกไอ้ตัว Mini Me เนี่ยที่เป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะไม่ได้ให้ถังน้ำใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันจะเป็นถังน้ำที่อยู่ข้างหลังตัวเครื่องนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Experta เนี่ย อันนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่เข้าไปเนี่ยที่ตรงนี้ ใส่เข้าไปจนเต็มแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นวาล์ว เพื่อใช้ในการดึงน้ำนะครับ ก็ไม่หกหรอกนะครับ เติมเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวก็เอาตัวนี้ประกบเข้าไป ไม่ต้องขันอะไรนะสำหรับ ตัวแท้งน้ำตัวนี้นะครับ ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไล่ดูไปทีละชิ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นตัวเครื่องมันนะครับ เดี๋ยวดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะใหญ่กว่าตัว Mini Me นะครับ เพราะว่าเหมือนกับดีไซน์มาเพื่อใช้งานที่แบบ เยอะกว่านะจากที่ผมดูนะเพราะ Mini Me ตัวมันเล็กเหมือนใช้ตามบ้านอันนี้น่าจะอยู่ในสำนักงานได้นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าสวยนะ สวยมากนะเนี่ยดูดิดู body เขานะครับ โดย body เขามีอะไรบ้างจริงๆผมสะดุดตามากกับปลั๊กแดงนะโอ้ปลั๊กแดงแม่ง สีแม่งโคตรแดงได้ใจเลยนะเนื้อปลั๊กคือคุณภาพดีมากนะครับอันนี้บอกก่อนเนื้อปลั๊กคุณภาพดีมากนะครับ ก็แง่แหละแล้วตรงนี้แบบ สกรีนว่าอะไรเนี่ย เป็นเรื่องของสเปคของตัวปลั๊กไฟเฉยๆไม่มีอะไรนะครับแต่หัวปลั๊กเป็นแบบนี้นะ นี่ นะครับแล้วก็มีโลโก้ด้วย นะมีโลโก้ตรงนี้ด้วยก็คือชัดเจนของ Nescafe นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ที่เราใส่ถังน้ำเนี่ยเราจะใส่ตรงนี้เลยกดปุ๊บลงไปอย่างนี้ได้เลย งั้นเวลาเราจะเอาน้ำออกก็ไปเติมเงี้ยก็ใส่อย่างนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ผมเอาออกก่อนจะได้เห็นชัดๆตัวนี้ข้อดีอีกคืออะไรตัวเนี้ย มันเป็นฐานที่เราสามารถยกได้นะครับ แล้วก็สามารถจะปรับได้อันนี้ระดับที่1นะครับแล้วก็ เลื่อนอันนี้ก็มีตัวที่แบบใช้สำหรับล็อกด้วยนะเวลาเราวางแก้วอะไรเงี้ยหรือจะวางแบบนี้ก็ได้ นะครับประมาณนั้น แล้วก็เวลาที่เราอยากจะ ล็อกระดับที่2เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเลื่อนอีก แล้วก็ล็อกระดับที่3มันจะใช้วิธีการยกขึ้นมาแล้วบิดมันจะมี3แก๊กนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องมานั่งเลื่อนใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมแก้วเราพอวางขึ้นมาสูงเนี่ย มันจะ พอดี ซึ่งพอดีปุ๊บเวลามันอัดไอ้น้ำลงมาเนี่ยมันจะไม่กระชอกกระเด็นออกมาข้างนอกนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการจะให้มันเล็กเตี้ยลงก็อันนี้ระดับ2อันนี้ระดับ1นะครับ ทีนี้ ข้อดีของตัวนี้คืออะไรมันเจ๋งกว่านั้นครับมันถอดออกไปเลยก็ได้ เราใช้แก้วทรงสูงไงคิดดูดิ วางเข้าไปเลยเนี่ยโอ้โหใจคออำมหิตมาก <laughs> วางได้แบบสูงมากนะประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็ถอดมาก่อนเดี๋ยวว่ากัน ทีนี้ถัดมาที่ต้องรู้อีกคืออะไรนะครับก็คือไอตัวฝาปิดตัวนี้มันเปิดปิดได้นะครับเนื่องจากว่าเราจะใช้กาแฟที่เป็นช็อตเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ทีนี้ไอกาแฟที่จะเป็นช็อตเนี่ยในเซตที่เขาให้มาอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมจับดูเนี่ยผมว่าเกือบไปแล้ว <laughs> body เนี่ยเป็นโลหะผมว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าค่อนข้างหนักทีเดียว นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นฝาปิดเนาะแบบนี้เนาะ สกรีนมาเหมือนกันครับ Nescafe Dolce Gusto Dolce Gusto นะครับนี่ หน้าตาประมาณนี้ เปิดฝาปุ๊บเนี่ย มันจะมีถ้วยตัวนี้จริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่ามัน ขออภัยครับถ้วยตัวนี้ผมเข้าใจว่าอันนี้คือเมล็ดกาแฟที่เราบดอะนะ ใส่เข้าไปตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็ปิดฝาปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ในกรณีนี้เราไม่ได้ใช้ถ้วยตัวนี้ เพราะว่าเราจะใช้ตัวผงกาแฟเดี๋ยวผมแกะผงกาแฟมาให้ดูก่อนมันอยู่ในช็อตอะ แกะมาดูกันนะครับข้างใน ถ้วยจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็จะเขียนด้วยว่าเป็น โคลัมเบียเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็บอกถึงจำนวน ปริมาตรของไอ้น้ำที่จะใช้ซึ่งมันจะมากำหนดที่เครื่องนะครับ เวลาเราจะใช้งานเราก็เอาอย่างนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยไม่ต้องฉีกอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ปิดฝา กดกึ๊บลงไปเลยล็อกแล้วเดี๋ยวไอ้น้ำจะฉีด เอาตัว แล้วก็ในน้ำยิงผ่านตัวกาแฟแล้วก็ลงเข้าเครื่องเราได้นะครับแต่ก่อนทำเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูก่อน เราก็ปิดฝาอย่างนี้นะแล้วเราก็ใส่เข้าไปที่เครื่องแบบนี้นะครับ มันจะมีสลักล็อก พอดีอ่ะ ให้วางแล้วเราก็ปิดฝา อย่างนี้ นะครับพอปิดเสร็จเรียบร้อยปั๊บ มันจะ warm ตัวเองนะครับจนขึ้นถึงระดับสุดก็คือพร้อมนะครับตรงนี้สั่งงานอะไรได้บ้างนะตรงนี้จะบอกถึงเลเวลของตัว น้ำที่จะจ่ายออกไปนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนซึ่งเรากำหนดได้จากตรงนี้ครับ ตัวขีดขีดที่กำหนด ประมาณนี้ถ้าเป็นตัวมินิมีเนี่ยคือแบบมันเลื่อนๆเอานะครับตัวนี้มันก็เลยทำออกมาดูดีหน่อย แล้วก็ ตัวนี้สามารถกำหนดได้ว่า จ่ายน้ำเย็นธรรมดาก็คือน้ำเย็นไม่ใช่น้ำเย็นนะน้ำอุณหภูมิห้องนะครับล้างออกเฉยๆผมเข้าใจว่าใช้สำหรับล้างตัว เครื่องนะครับหลังใช้งานแล้วก็ตัวนี้คือจ่ายไอ้น้ำจริง ไอ้น้ำนี่บอกเลยว่าร้อนมากนะครับก็ เบ็ดเสร็จ ใช้งานประมาณนี้ไม่ยากนะครับแล้วก็จริงๆมันจะมีเตือนด้วยนะว่าหัวมันตันไม่ตันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีไอคอนบอกนะครับเพื่อให้เราทำการล้าง ตัวหัวฉีดนั่นเองนะครับอันแรกเลยก็คือผมจะ เติมน้ำเข้าถังนี้ก่อนนะครับนี่ ใส่เข้าไปเลยจริงๆไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะคือไปทำอะไรมาให้เรียบไปเติมน้ำมาจากข้างนอกก่อนก็ได้นะแต่นี้ผมรีวิวไงผมก็เลย เติมตรงนี้ให้ดูเลยนะครับ ครั้งแรกอะใส่ไปเยอะๆเลยเพราะว่า เราจะล้างระบบ นะครับของตัวเครื่องก่อน นะครับเทไปเอาให้มันเต็มเลย ถึงบอกไงว่าตัวนี้ Experto เนี่ยมัน Experta เนี่ยมัน ที่เก็บน้ำมันใหญ่มากอะ ถ้าเป็นมินิมีตัวมันจะเล็กแล้วก็ปิดฝาไปครับกันหก นะ ปุ๊บปิดเรียบร้อยแล้วนะผมยกให้ดูด้วย มันไม่หกเลยนะ มันเป็นวาล์วนะครับปิดฝาไปปุ๊บเรียบร้อย ทีนี้ที่ต้องทำต่อเสียบปลั๊ก อ่ะผมเสียบปลั๊ก ปุ๊บเอาปลั๊กเสียบไป ก็เนื่องจากมันเป็นหม้อต้มอ่ะปลั๊กไฟควรจะ ขนาดใหญ่หน่อยนะที่เอามาใช้นะครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้สิ่งที่ต้องทำต่อคืออะไร เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ หน้าเครื่อง ปึ๊บ นี่นะ เปิดฝาขึ้นมานะครับเปิดฝาขึ้นมาแบบนี้ เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยออกมา ใส่ตัวถ้วยด้วยเพราะในคู่มือเขาให้เราล้างทั้งระบบ นะครับปิดฝา แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ปิด ปึ๊บสังเกตไหม มันทำงานแล้วเห็นไหม รอมันสักครู่อันนี้ผมจะไม่ใช้ชุดนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะล้างไงก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับเพราะมันจะจ่ายน้ำเยอะเพราะว่าจ่ายน้ำเยอะเนี่ยสังเกตไหมไฟมันจะขึ้นมาจนเต็ม นะครับเห็นไหมผมบังให้ดูอันนี้คือพร้อมแล้ว สิ่งที่เราทำครั้งแรกนะครับคือเราจะกดตัวสีน้ำเงินก่อนตรงนี้เพื่อที่จะล้างระบบนะผมกดสีน้ำเงินล้างระบบ มันก็จะปั๊มน้ำ ล้างออกมา อันนี้ขีดก็จะค่อยๆลดลง ตามน้ำที่เราจ่ายออกไปเห็นไหม นะครับตอนนี้มันเดนน้ำทิ้งเพราะมันล้างระบบอยู่เรารอมันสักครู่หนึ่ง รอมันหน่อย ประมาณนี้นะครับอยู่ข้างนอกนะมองไม่ค่อยเห็น LED สีมันเท่าไหร่มันจ่ายน้ำออกอยู่ เห็นไหม ได้ยินไหม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ที่ดูต่อคือ จะจ่ายน้ำร้อนแล้วนะสังเกตดูนะไฟตอนนี้มันเป็นตัวเต็มแล้ว คือมันวอร์มน้ำเสร็จแล้วเราจะกดน้ำร้อนหนึ่งที อันนี้คือน้ำที่มันจ่ายออกมานะจะเห็นว่าโหเกือบเต็มเกือบครึ่งแก้วอ่ะ1 ใน 3นะแก้วทรงสูงนะครับ อันนี้ผมจะจ่ายน้ำร้อนละอันนี้คือการล้างระบบแล้วนะ ล้างระบบ น้ำออกมาแบบว่าร้อนมากคือกาแฟเนี่ยเวลาที่เราใช้ในการเอามาชงเนี่ยน้ำจะต้องได้อุณหภูมิที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ ความร้อนที่เกิดขึ้นมันจะมีแรงดันผ่านตัวผงเมล็ดกาแฟเนี่ยเพื่อให้มันได้ช็อตกาแฟที่ perfect ที่สุดนะครับ จริงๆผมจำไม่ได้นะว่ากาแฟแต่ละแบบที่คั่วกันมาเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของ การให้ไอน้ำผ่าน ตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยกี่วินาทีนะครับเขาจะเรียกเหมือนเป็น best shot perfect shot นะครับประมาณนั้นเลยเราจะไม่ได้แบบให้น้ำ drain จนกระทั่งเอากาแฟทั้งหมดออกมาให้แบบเต็มที่ไม่ใช่นะ จริงๆเรื่องของกาแฟเขาจะแบบพิถีพิถันมากสำหรับพวก บาริสต้านะที่เขาชงกาแฟกันนะครับอันนี้คือเสร็จแล้ว น้ำออกมานี่คือแบบเยอะมากอันนี้คือเรา drain ระบบทิ้งเพื่อที่จะให้ระบบมันสะอาดนะครับพอสะอาดแล้วคราวนี้เราพร้อมที่จะชงแล้วผมเปิดฝาออก นี่ เราก็เอาไอ้ตัว กรวยตัวนี้ออกเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ยกเว้นว่าเรา ชงกาแฟที่เป็นเมล็ดบดจริงๆอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเอาออก ปุ๊บ ทีเนี้ยผมจะชงจริงแล้วผมจะใช้ตัวนี้นะครับ Starbucks Colombia Espresso นะครับตัวนี้เขาจะบอกอยู่ว่าให้ใช้แค่ระดับน้ำแค่ขีดเดียวผมจะวางเข้าไปแบบนี้เลย นี้เลยนะ แล้วก็ปิดฝา ปุ๊บล็อกไปแล้ว นะปิดฝานะปุ๊บล็อกเสร็จเราใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็ปิดฝาตัวนี้ ปุ๊บ ผมจะเอาฐานตัวนี้ใส่คืนนะเพราะผมจะใช้แก้ว นะครับผมจะใช้แก้วนี้ถอดตัวนี้ออกจะได้เห็นภาพด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ ให้มันสูงหน่อยดีกว่า นะครับจะได้ ไม่หกเลอะเทอะนะครับแล้วเราก็จะปรับระดับ เพราะว่าเขาบอกให้ใช้ขีดเดียวถูกไหมผมก็จะลดระดับลงเนี่ยดูนะ เหลือแค่ขีดเดียว แค่นี้นะครับแล้วเราก็จะกดปุ่มที่น้ำร้อนสีแดง กดเลยครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่ ออกมา30มิลลิลิตรนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเนี่ยนี่สีสันหน้าตามัน ตัดไปแล้วนะครับ30มิลลิลิตรมันจะเป็นช็อตไงจริงๆพวกนี้มันคือกาแฟช็อตเวลาเขาดื่มกันเนี่ยเขาก็จะดื่มลักษณะประมาณนี้ เป็นช็อต ช็อตเล็กๆแต่พอดีแก้วผมมันใหญ่ไปหน่อยให้ดูใกล้ๆนี่สีสัน เห็นสีสันไหม สีสวยนะครับ เป็นฟอง สวยงามเลยนะ ประมาณนี้ครับ30มิลลิลิตรมันก็จะประมาณนี้แก้วใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็น้ำที่ออกมาบอกเลยว่าร้อนมาก ก็พอดีผมไม่ค่อยบริโภคกาแฟแบบที่เป็นลักษณะเอสเปรสโซ่ปกติผมจะกินพวก ลาเต้คาปูชิโน่อะไรประมาณนี้แต่ถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะ ประมาณนี้เลย ใช้ได้ครับ นะก็ประมาณนี้ ทีนี้ กรณีถ้าเราอยากจะล้างทิ้งระบบเนี่ยเราก็จะปล่อยน้ำธรรมดาทิ้งคือถ้าอยากจะล้างไง ผมก็แนะนำว่าเอาแก้วมาลองแล้วก็ ล้างระบบทิ้งก็คือปล่อยน้ำ ล้างทิ้งแล้วก็ปล่อยน้ำร้อนล้างอีกทีหนึ่งเหมือนตอนเราทำตอนแรกนะครับเพื่อเครื่องมันจะได้อยู่กับเรานานๆไม่งั้นเดี๋ยวมันตัน ก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ถามว่ามันโอเคไหมผมว่ามันก็โอเคนะกับการที่เราบริโภค กาแฟแบบที่มันแบบ ได้คุณภาพแบบที่ดื่มที่ร้านอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย 25 บาทโดยประมาณต่อแก้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ในมุมมองผมถือว่าใช้ได้นะ ในราคาที่ยอมรับได้นะครับ อันนี้ก็ไปหาซื้อได้ตามห้าง หรือว่าเดี๋ยวนี้ถ้าซื้อบนหน้าเว็บเนี่ยมันก็จะมีส่วนลดนะครับ อาจจะดูว่ามันน้อยนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ประเภทของกาแฟตัวเนี้ยมันใช้แค่ 30 ซีซีไง มันก็เลยนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก อะไรอ่ะ คาปูชิโน่นะครับ ลาเต้อะไรเงี้ย มันก็จะปริมาณเยอะกว่านี้ เวลาเรากดน้ำก็จะขึ้นมาเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าเหมือนเป็นลักษณะกาแฟช็อต มันก็จะเล็กๆน้อยๆอย่างที่ผมบอกนะครับ หลักๆประมาณนี้ ถือว่าโอเคคุ้มค่าทีเดียวนะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ ไปละ สวัสดีครับ